ค่ะช่วงนี้ขอมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยธาตุอาหารพืชนะคะธาตุอาหารพืชที่จำเป็นมีหลายชนิด แต่ธาตุหลักที่เราเรียกว่าปุ๋ยคือธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมนะคะ ในกิฟฟารีนเราใช้ชื่อว่าปุ๋ยเกล็ดโกลแม็กซ์ซึ่งมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เรามีสูตรต่างๆ ตามการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ สูตร 20 20 20 แต่สูตรเสมอตัวนี้จะแตกต่างกับ 15 15 15 ตรงที่ว่าเราเป็นสูตรกล้วยไม้ คือให้ธาตุอาหารเสริมอาหารรองและวิตามิน B เพื่อที่จะให้กล้วยไม้สามารถแตกราก และสามารถได้รับธาตุอาหารทุกๆอย่างสูง เนื่องจากว่ากล้วยไม้เป็นรากลอย แต่ตัวนี้ก็สามารถจะใช้ได้กับทุกๆพืชนะคะ อย่างเช่นว่า บางพืชเราจะใช้ 30 10 10 ก่อนแล้วมาต่อด้วย 15 15 15 หลายๆ คนเราก็ยุบรวมกันไปเลยค่ะ ใช้ 20 20 20 แทน ยกตัวอย่างอย่างเช่นนาข้าว เราจะใช้ 15 15 30 10 10 ก่อนและ 15 15 15 แต่หลายๆ แปลงหลายๆ นาใช้ 20 20 ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ 30 วันมาเลย จนถึง 50 วันก็ได้ อันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถจะใช้ทดแทนสูตร 15 15 15 ได้ แล้วตัวนี้ก็สามารถจะช่วยในเรื่องของการขยายผล อย่างเช่นไม้ผลที่อย่างลำไยพูดง่ายๆลำไยเราจะใช้ 15 15 ตอนลูกเล็ก ๆ มาก่อน ระยะหนึ่ง พอเราต้องการขยายให้ลำไยโตขึ้น เราก็จะเปลี่ยนจาก 15 15 มาเป็น 20 20 20 เพื่อที่ให้ลำไยขยายผล หรือเป็นส้ม ก็ตามก็จะขยายผลในระยะท้ายๆ ก่อนที่จะมาเป็นตัวหลังสูงคือ 6 20 30 นะคะ ตัวนี้ ใช้อย่างแพร่หลาย แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าถ้ามีโรคระบาดจะใช้ตัวหน้าสูงมากๆไม่ได้ เราก็จะหลบไป 15 15 15 แทน ปุ๋ยกล้วยไม้ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆพืช แต่เหมาะสำหรับกล้วยไม้ในระยะตั้งแต่ติดดอกไปนะคะ อัตราการใช้เช่นกันนะคะ คือ 50 กรัมถึง 100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือจะใช้ครึ่งกิโลถึง 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ ค่ะ สูตรต่อไปนะคะ คือสูตรตัวหลังสูง หรือสูตร 6 20 30 ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ใช้ท้ายสุดค่ะ เป็นปุ๋ยที่ให้น้ำหนักเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันให้ตรงตามพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นพวกพืชเถาเลื้อย เราจะลงหัวหรือพืชจะลงหัว หรือพืชที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะใช้ตอนท้ายสุดค่ะ ถ้าเป็นพวกมันสำปะหลัง หรือมันฝรั่ง เราจะเริ่มให้ตอนที่เริ่มสะสมแป้งในหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกผลไม้ ไม้ผลลำไยส้ม หรือทุเรียนต่างๆเนี่ยเราจะใช้เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เพราะว่าจะได้ให้ได้รสชาติได้สีสัน และทำให้พืชแก่เร็วขึ้นค่ะ อัตราการใช้ก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นพวกพืชที่ต้องการได้น้ำหนัก ต้องการได้รสชาติที่ตรงตามพันธุ์ เราจะใช้ 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ มันสำปะหลังเราจะฉีดประมาณเดือนละครั้ง ถ้าเป็นมันฝรั่งเราจะฉีดทุกๆ 7-10 วัน เพื่อที่จะได้เพิ่มน้ำหนัก แล้วได้หัวที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูง ส่วนพวกไม้ผลต่างๆ จะได้รสชาติตรงตามพันธุ์ ถ้าเป็นลำไยจะหวาน ส้มจะหวาน แต่ถ้าเป็นมะนาวก็เปรี้ยวนะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะคือ Top N Top N ตัวนี้คือธาตุหลัก คือธาตุไนโตรเจน ถ้าท่านเห็นสูตรจะเป็น 30 0 0 หมายความว่ามีไนโตรเจนอย่างเดียว ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมไม่มี แต่ตัวนี้จะแตกต่างกับ 30 10 10 ปุ๋ยเกล็ดโกลแม็กซ์นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมของอเมริกา เป็นตัวที่ปลดปล่อยไนโตรเจนต่อเนื่อง คือหมายความว่าไนโตรเจนเข้าไป 30% เนี่ยไม่ได้ใช้ทันที แต่ว่าจะค่อยๆปล่อยไนโตรเจนออกมาทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย ตัวนี้เหมาะสมกับการที่เราจะใช้ในแง่ของทำให้ พืช ไม้ผลต่างๆที่ติดเมล็ดแล้วเนี่ยอยู่บนต้นและต้องการพัฒนาเปลือกให้มีความหนา หน้าที่ของเขาที่เราจะเห็นจาก Top N ก็คือ ถ้าเป็นไม้ใบ ใบจะใหญ่ ใบจะหนา ช่วยในการแตกราก ขยายรากเพิ่มมากขึ้น ช่วยทำให้ผลไม้มีความหนาพัฒนาความหนาของเปลือกสม่ำเสมอ ลดการแตกของไม้ผลนะคะ แล้วที่แน่ๆอีกอันหนึ่งก็ช่วยกับเจอร์มิเนตเมื่อกี้ในการ แก้เครียดค่ะ ตัวนี้ลดการ stress ของพืชได้ กระทบแล้งกระทบหนาวนะคะ ในแง่ของไม้ผลเราจะใช้ตอนที่ระยะที่ติดลูกเล็กๆนะคะ ติดลูกเล็กๆ อย่างลำไยพอดอกโรยติดลูกเล็กเท่าหัวไม้ขีดไฟปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ Top N เพื่อที่ให้มันมีการพัฒนาของเปลือกนะคะลำไยแขวนอยู่บนต้น 5 เดือน จะพัฒนาไปเปลือกหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วถึงจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ขยายผล แล้วถึงจะไปใช้ในการเพิ่มความหวานนะคะ ตัวนี้จะใช้หลังติดลูกเล็กๆ ลำไยส้มต่างๆ นี่จะใช้มาก ไม้ใบก็ใช้ค่ะ เพราะว่าต้องการความหนาของใบนะความหนาของใบ เพื่อที่จะให้มีความเขียวทนนาน แล้วพวกพืชผักต่างๆเนี่ยสามารถจะยืดอายุและอยู่บนตลาดได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเป็น Top N จะใช้กับพวกไม้ใบ เราจะใช้ประมาณ 10-15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะต่อน้ำ 20 ลิตร เพื่อที่จะฉีดทุกๆ 7-10 วัน ส่วนไม้ผลเราจะใช้ 1 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดห่างกัน 1 เดือนนะคะ ในระหว่างเดือนที่ว่างไปทุกๆ 10 วันนั้น เราจะใช้สูตรเสมอ สูตรโกลแม็กซ์ 15 15 15 เข้ามา บางคนจะถามว่า มันไม่ไหวอ่ะ ถ้าเดือนหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งอาจจะหลงลืม จะแบ่งใช้ทุกๆ ครั้งได้ไหม ได้ค่ะ เราอาจจะใช้ 350 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดทุกๆ 10 วันได้ พร้อมๆกันกับการใช้ปุ๋ยเกล็ดโกลแม็กซ์ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยนำเข้าจากอเมริกานะคะ เป็นนวัตกรรมที่เป็นปุ๋ยไนโตรเจนที่ปลดปล่อยต่อเนื่อง เราเรียกกันง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเรียกว่า slow release นั่นแหละค่ะนะคะ ปุ๋ยตัวนี้สามารถจะใช้กับพืชได้ทุกชนิด สามารถจะแบ่งใช้เป็นระยะระยะได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ถัดไปคือ เทอร์โบไทโอแม็ก ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ เป็นปุ๋ยที่มีแมกนีเซียม 4% และกำมะถัน 10% เป็นปุ๋ยแมกนีเซียมเหมือนกัน เป็นปุ๋ยที่ให้ความเขียว เป็นปุ๋ยที่ช่วยให้คลอโรฟิลมีความเขียวนาน เพราะว่าแมกนีเซียมอย่างที่เรียนไปแล้วว่าแมกนีเซียมจะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลจะช่วยในการสร้างอาหาร สังเคราะห์แสง สังเคราะห์น้ำมันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะยิ่งกำมะถันจะช่วยสังเคราะห์น้ำมันในพืช ทำให้พืชน้ำมันได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันที่สูงขึ้น การใช้ของเทอร์โบไทโอแม็กใช้ได้ถึง 3 ทางนะคะ คือใช้ฉีดพ่นกับปุ๋ยทั่วๆไปได้ โดยใช้อัตรา 20 ถึง 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และสามารถใช้ทางดินได้ ใช้ทางดินเราจะใช้ผสมน้ำและฉีดลงดินได้โดยตรงเลย คือน้ำ 200 ลิตร จะใช้เทอร์โบไทโอแม็ก 1-2 ลิตร ผสมลงไปแล้วฉีดตรงๆลงไปในดิน หรือแนวทางที่ 3 คือเราจะใช้ผสมกับปุ๋ยดินทั่วๆไปในท้องตลาด โดยใช้ปุ๋ยดิน 1 กระสอบคือ 50 กิโลกรัม จะใช้ปุ๋ยเทอร์โบไทโอแม็กกระป๋องนี้ 1-2 ลิตร คือ 1-2 กระป๋อง ผสมคลุกเคล้าเข้าไปและหว่านลงไปตามปกติค่ะ อันนี้คือการเพิ่มความเขียวให้กับใบ การเพิ่มการสังเคราะห์แสงให้กับพืชค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ ในชื่อการค้าของกิฟฟารีนเราจะใช้คำว่าโบโรแคล โดยหลักการในเกษตรของประเทศไทย นิยมใช้แคลเซียมกับโบรอนควบคู่กัน เนื่องจากว่าในบางระยะของการเจริญเติบโตของต้นพืชเนี่ย แคลเซียมกับโบรอนทำหน้าที่ร่วมกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ แคลเซียมโบรอนของกิฟฟารีนเนี่ย แคลเซียมเป็นแคลเซียมคีเลต แคลเซียมคีเลตนะคะ แล้วก็โบรอนเป็นโบรอนที่ละลายน้ำได้ 100% นะคะ ในสัดส่วน 9 ต่อ 2 9 ต่อ 2 นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ต้องใช้ทุกครั้งในการเจริญเติบโตค่ะ เนื่องจากว่าการแตกยอดใหม่ แตกรากใหม่นะคะ แตกผลใหม่ ทุกๆครั้งที่มีเซลล์การเจริญเติบโตของพืชออกมาใหม่ จำเป็นจะต้องใช้แคลเซียมในการสร้างผนังเซลล์ แล้วทุกๆระยะของการผสมเกสรก็ต้องใช้ทั้งแคลเซียมและโบรอน ส่วนการแตกรากหรือว่าการที่ลูกเล็กๆ เราก็ต้องใช้แคลเซียมในการขยายทำให้เปลือกและก็รากแข็งแรง สุดท้ายแคลเซียมโบรอนจะมีหน้าที่ช่วยโพแทสเซียมในการลำเลียงอาหาร โพแทสเซียมลำเลียงอาหารจากใบมาสู่หัวฝักผลและเมล็ด แคลเซียมโบรอนมีหน้าที่เข้าไปช่วยตรงนั้นด้วย จะเห็นว่าแคลเซียมโบรอนหรือโบโลแคลของเราใช้ทุกระยะการเจริญเติบโต จะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องควบคู่ไปกับเกรดกรีนหรือเกรดกรีนพลัสเสมอ ส่วนตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดโกล์แม็กซ์หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆตามมาจะเป็นระยะตามระยะการเจริญเติบโตนะคะ แคลเซียมโบรอนเป็นแคลเซียมคีเลตเพราะฉะนั้นอัตราการใช้จะไม่สูงนะคะ อัตราการใช้ของโบโลแคลนะคะ ในพืชทั่วๆไปเราจะใช้ 5-10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะฉีดทุกๆ 7-10 วัน แล้วแต่ชนิดของพืช ในระยะที่มีโรคและแมลงระบาด อย่างเช่นมีเพลี้ยมีหนอนระบาด หรือว่าโรคเชื้อราระบาดปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะใช้เพิ่มขึ้นมาได้เป็น 15 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ อันนี้สามารถปรับใช้ได้เนื่องจากว่าจะลดการระบาดของโรคและแมลงได้ค่ะ